พี่อ้วน
หน้าคุกใหญ่มากเลย
ประกบพี่อ้วนไว้แล้วเราบอก
ไอ้เค้กโทรเค้กโทรนะ
พี่อ้วนเยี่ยว
ปวดท้องตุ๋ยเชี่ยตอนนี้น้อง
พี่ดุกไม่รับ
เห็นไหมกูว่าแล้วว่าชอบอยู่หน้าคุกใหญ่กันยุคนี้ไอ้เหี้ย
กูใช้ทรงมึงแล้วกู
เอ้ยมีสติไว้นะเว้ย
กูดูส่งแล้วลงก่อนเอาไงรถเรา
เราอยู่วงนอกพี่
บัมเขาลงก่อน
ด้วยนะพูดต่อกันด้วยนะ
เห็นปะบอกแล้วว่าชอบอยู่นะ
มีใครจับซูปาป่ะเนี่ยเรานี้
ช่วยเดี๋ยวช่วยจับเดี๋ยวช่วยจับพี่อ้วนมาแล้ว พี่อ้วนหน้าคุกใหญ่พี่พี่อ้วน หน้าคุกใหญ่
พี่ดำบอกพร้อมแล้วชนได้เลย
หน้าคุกใหญ่ใช้ไทม์ไหมยังไม่ชัวร์เลยไอ้ดุกใช่ครับใช่ครับ เฮียจะรั่ว
เราเองยังคงสำนึกว่า
เคลียร์รถถังรถถัง
น้อยหน้าใคร
เอ้ย สวัสดีหน้าเหี้ยหน่อยนะลุง
กันทุกอย่าง ทุกทาง
เฮ้ยเฮ้ยปั๊มไอ้เหี้ย
ปั๊มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โทษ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 
พี่อ้วนพี่อ้วนยืนซ่อมรถอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยบอกข้างหน้ารอเพื่อนหน่อยดิพี่อ้วนซ่อมรถอยู่ไว้รอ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 ก่อนได้ปะพี่อ้วนซ่อมรถอยู่เมื่อกี้นะ รอก่อนดิ
รอไหมเนี่ยสรุปรอไหม
พี่อ้วนมายังอ่ะ จะถึงแล้วรอหน่อยไหม
เขียวไปเลยเลย
รอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยเฮ้ยข้างหน้ารอเพื่อนหน่อย รอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยใจเย็น มายังพี่อ้วนมายัง
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ไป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 ดิพี่อ้วนมาแล้ว
เติมน้ำมันเมื่อกี้ ใครแวะเติมน้ำมัน
ไม่พี่ใส่กรอบพี่ใส่กรอบมานี่มานี่มานี่
ไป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 
เฮ้ยมาทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายฉีกออกซ้ายก่อนฉีกออกซ้ายก่อน
บุ้ยหนุกนวงเลยนวงเลยนวงเลย
คอมยังแหลกกระแตกสงสัยได้คอมใหม่
<laughs> อยากได้คอมใหม่มั้งจังเลย
อยากได้ไอไอ
ไหนมันอยู่ไหนวะ
จังเลยไอไอเก้าเจ็ดสิบสามจัง
เอาได้ไงขวาขวาได้ไงหน้าขวาได้ไง
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมพี่
พร้อมครับพี่พร้อมแล้วไอ้สติสติเอาเลยเอาเลยเอาเลย ข้างหลังออกช้ามากเอาตัวช้ามาก
ว้าวพี่บอก แน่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 เดี๋ยวมึงได้ซื้อบอร์ดเขียวกูแน่ไอ้สัส
เฮ้ยเขียวล่วงเขียวล่วง ไอ้ทามมันลงแล้ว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 เรายังไม่ลงนะ
เฮ้ยทาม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 อย่าเพิ่งลงทามทามอย่าเพิ่งลงทามทามอย่าเพิ่งลงเฮ้ยทามทามอย่าเพิ่งลงทามอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงทาม
เฮ้ยลงไหมมึงลงคนวายวายเหี้ยอะไรวายวายเหี้ยอะไร
เขียวไว้เอาว่า
เอาว่าอยู่ตรงโคมดาไว้เอาว่าโคมดาเขียว ไอ้ อยู่ตรงโคมดาเขียวไว้ ไอ้มันล่วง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  เอาว่าใจเย็นใครลงก็เล่นใครหล่นก็เล่นแค่นั้น เฮ้ยเราจะพังเราจะพัง
เพื่อนเราเพื่อนเราลงเยอะนะเพื่อนเราเยอะนะ
ดีดีลงดี ดีลงดีดี
เฮ้ยเอาว่าลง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 
โอเวอร์ลง
อย่าหูดาบอย่าหูดาบตายอ่ะอุ้มมันไปด้วย
กลับมากลับมากลับกลับไป
โอเวอร์เอา ไอ้มันหลังมันหลังมันหลังมือมือหลังดิ
ไม่ต้องเร็วเยอะอย่าเยอะดิ
ไม่กดวิ่งไม่ได้วะเนี่ย ไอ้มันซ่อมรถเป็นเหี้ยอะไรมันซ่อมรถเป็นเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย ไอ้เอาว่าเล่นด้วยกันเอาว่าเล่นเป็นคู่คุยกันด้วยเอาว่าเอาว่าคุยมึงไหวเหรอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงแหกปากดิเหี้ยทำ มึงแหกปากดิเหี้ย
โดนกูหลบโดนกูแทง
โง่ไอ้ควายทุกเหี้ย
ไอ้ผู้หญิงผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเด้ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
กูจิ้ม กูจิ้มอีก
ไอ้ชุบเพื่อน ไอ้ใครอุ้มไปวะ
กอกูมาหน่อยกอกูมาหน่อย
พี่โอมาพี่พี่โอมาพี่
ชูเพื่อนเพื่อนมาชูเพื่อนมาชู
โอมาหอบหอบจะตายแล้ว
ขึ้นไปเล่นด้วยเอส มึงเห็นป่ะเขาเอสมาเอาผู้หญิงก่อน
เอาแขนแทงอยู่เพื่อนเสียบอยู่เสียบอยู่เจ็บมากโดดเขาโดดเขาโดดเขาโดด
ยืนให้หน่อยยืนให้หน่อย
ยืนอยู่ยืนอยู่เพื่อน
ถีบให้ขึ้นเอา อย่ายัดเลยสามคนอ่ะชิว
ตายตายแน่ตายแน่ตายตายตาย
เอาต่อเอาต่อนี่ต้อง
มันมันมามันมาช่วยอุ้ยไอ้เหี้ยไปช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย
กูเบิร์ดมึงโดนกูบูทมึงโดนกูเละ ชิวอ่ะ
ไอ้ยืนยืนคนหนึ่งยืนคนหนึ่งยืนคนหนึ่งยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้วลุ้น
ดับเบิลดับเบิลดับคอนต้าสีเขียวนะ
เฮ้ยหัวหัวตายเอ้ยตายตายตายเอ้ยเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนกูกูชูไปกูชูไปปล่อยปล่อยปล่อยกินไป
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ถือในมือไว้ถือในมือไว้ถือมือไว้
เอาศพมันมากองรวมกันเอาศพมันมากองรวมกันเอาศพมากองรวมกัน
คนละศพ
ตัวนี้มีวอล เอ้ยวอวอไว้ไหนวะ
เอาเลย
โคมดาเขียวปะ เอ้ยวอวอวอมาไว้ต้องโคมดาเขียวนะตัวนี้วอตัวนี้วอ เอา วอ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 ไว้ต้องโคมดาเขียว
วอไว้โคมดาเขียวนะ
หลังท้ายท้ายท้ายโคมดาเขียว
มีตัวมันหลุดไปตัวนึงนะไอ้โคมดาเขียวนะ
เฮ้ยวอวออยู่ท้ายโคมดาเขียวนะ
เรียกอะไร
แจมเมอร์ที่เก็บยายบอส
มันซูป้ามันหลุดไอ้ดูเก็บเพิ่งมา
โดไม่ได้โดได้
รอห่อพร้อมกันนะรอห่อพร้อมกัน
ขึ้นมาดู
เรียกใหม่อะพี่อะไรเรียกอะไร
ยี่หกยี่หกสามสี่
เก้าหนึ่งสอง
เขียวนะวอ
สามสี่
สามเก้า
ซ่อมรถยังจู
เก้าหนึ่งสอง
เก้าเก้า
เฮ้ยใครเจอซูป้าดักแชทมานะใครเจอซูป้าดักแชทไม่ก็ข้อความหมาย
ห้าศูนย์ห้า
ไม่เอาไม่เอามึงแบลห่อเลย
ไอ้รูนอยู่ไหนไอ้รูน
อยู่ตรงรถซ่อมรถอยู่
เฮ้ยอ่ามันมี
มึงเลขอะไรเอาห่อไป
หลุดไปนะมีเบลเลอร์หลุดไปนะมีปืน
สี่เอ็ดสี่เอ็ด
มีคอติต้าสีแดงด้วยพี่
นวลพี่
แปลศพมาแปลศพมา
เลขเลขแปดเลขแปดเฮ้ย เอ ดี ปล้นมาได้แบ่งไหมกูได้นะหรือคัตออฟหรืออะไรก็แล้วแต่ พวก เอ ดี คัตออฟอ่ะมึงเน้นเน้นที่ เอ ดี คัตออฟกูจะไปช่วยเพื่อน
เพื่อเลขอะไรพี่
เลขแปดเลขแปดเลขแปดตอนนี้ยังไม่ใช้วีเวิลนะเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อน
ห่อห่อเลยนะพี่เพื่อนห่อเลยนะ
ห่อเลยห่อเลย
ห่อเลยห่อเลย
ห่อเลยใครไม่ห่อหน่อยใครไม่ห่อหน่อย
ใครไม่ห่อมาได้กู
รูนมารูนปะ
มีคอริต้าหนึ่งคันเบลเลอร์หนึ่งคันแล้วก็ซูป้าหนึ่งคันนะ
ไม่ต้องตีไปยี่สิบสองเลย
บ้านหลุดด้วยเหรอ
บ้านหลุดป่ะพี่ไม่เห็น
ไม่เห็นตายนะคนขับหัวน้ำเงินปะ
พี่ดำบอกว่าซูป้าหลุดปะแล้วก็
ไม่เห็นรถ
โคติต้าหลุดไปคันนึง
คอริต้า
เบลเลอร์
มาออกเลย
ไปไหนอ่ะ
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่าเองเดี๋ยวเอาเอง
ตัวเอาศพ
ฟิวไหนเพื่อน
ไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่อ่ะ
อืมช้าช้ามาแน่ล่ะ
ช้ามาเดี๋ยวไม่ได้หนี
ผู้หญิงเหรอต้องผู้ชายครับผู้ชายผู้ชาย
พวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่ แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.